อ่าสวัสดีครับพี่แอ๊ก
เออสวัสดี
ว่างไหมพี่วันเนี้ย
ก็ว่างอยู่ไม่เห็นอยู่
<laughs> มากวะ
นิดนึง
เออจะจะแบบถามในตรงๆอะไรสักอย่าง
เออ
ข้องใจนานแล้วพี่
เออ
ไอ้เรื่องไอ้กลุ่ม ไอ้โสด เก้าสิบเก้าเนี่ย
อืม
เออ มันก่อตั้งมาทำไมพี่เพื่ออะไร
เป้าหมายที่ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกก็คือ กูโสดไง
อ่า
กูโสดแล้วกูเหงาไงแล้วมันไม่มีอะไรทำเลยไง
พี่มันจะว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเฮียมึงมึงไม่เคยมึงไม่เคยโสดมึงไม่รู้หรอก
การงานพี่
มันก็มีมันก็มีทำแต่ว่าเวลาบางทีเราไม่มีละไม่มีอะไรทำเงี้ยมันก็มันไม่มีแฟนมึงจะไปทำอะไรจะไปดูหนังก็ไปดูคนเดียวก็เบื่อแล้วก็และอีกอย่างตอนนั้นมันเริ่มมาจากวันที่สิบสี่กุมภาก็คือว่า
ไม่ไม่ อ่าอ่า
เอ่อใครๆมันก็มีคู่กันหมดไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
หงอยอะดิหงอยอะดิผมเห็นหงอยมาสามสี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีพอสามปีพอเออแหละแล้วก็ ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีเราก็ไม่เคยได้ได้ดอกไม้ได้ของขวัญอะไรสองสองสามปีเงี้ยก็เลย ลองลองลองไปแจกดอกไม้ดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยเอามาใช่ไหมกูก็มาเสนอกับมึง
<laughs> อืมอืมโอเค
ว่าเออทำดีไหมมึงก็บอกโอเคแล้วก็เลยไปบอกกับเพื่อนๆแล้วบังเอิญว่าในกลุ่มเรามันก็มีแต่คนโสดกันหมด
ยกเว้นผมดิ
เออยกเว้นมึงมีมีเมียแล้วมีเมียแล้ว
ผมไม่เกี่ยวผม เอ้ยอย่าใช้คำว่าเมียดีกว่าพี่
ภรรยาดีกว่า
ใช้คำว่าภรรยาที่น่ารักที่สุดในโลกดีกว่า
เออ เออภรรยานั่นแหละก็เลยก็เลยเนี่ยก็เลยลองทำขึ้นมาแล้วพอทำแล้วรู้สึกว่าเออเราน่าจะทำไปเรื่อยๆในเมื่อเราจัดกลุ่มไปแล้วแล้วก็น่าทำไปเรื่อยๆ ก็ทำอย่างน้อยก็สักเดือนสองเดือนครั้งหนึ่งให้มีกิจกรรมทำตลอด
อืมทำไมต้องโสด เก้าสิบเก้าอ่ะพี่ ทำไมวะต้อง เก้าสิบเก้าต้องแปดสิบแปดไม่ได้เหรอเลขมันกวนตีนเหรอ
เก้าสิบเก้ากูชอบอ่ะกูชอบเลขเก้าเก้า ก็กูชอบเลขเก้าเก้าเลขอย่างตอนนั้นที่แจกดอกไม้แล้วแจกกันที่เก้าสิบเก้าดอกเก้าสิบเก้าคนมันก็เลยเป็นจุดเริ่มเป็นเก้าสิบเก้า
นั่นน่ะทำไมต้อง เก้าสิบเก้า แปดสิบแปดดอกมันจะตายไหมพี่ถามหน่อย
ไม่ตายแต่กูไม่ชอบไง
อ๋อ เออเนอะ แล้วตอนนี้สมาชิกมีใครมั่งพี่มีอะไรยังไงมายังไงมาจากไหนเขาคือใคร
ก็มี อ่าก็มีก็มีกูกูคนแรกใช่ป่ะ
อ่า
กูคนแรกก็มีมึงสองไอ้ฟ้าสาม เอ่อเปียกสี่
อ่า
ไอเอเพื่อนมึงห้าที่เพิ่งเข้ามา
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบว่าเขาจะมาหรือไม่มาก็คือจิกี
อืม พี่กี่นี่คือใครครับ
นะ ก็เอ่อเอ่อก็เป็น คนสวยประจำดอกไม้เก้าสิบเก้าที่เราไปแจกไงอะไรเงี้ย นั่นแหละก็มีเนี่ยประมาณนี้หกหกคนตอนนี้มีเออแล้วก็มีน้องๆเป็นฝ่ายผลิตก็มี
เหรอ สวย สวยสวยสู้ภรรยาผมได้ป่ะโอ้ยอย่าเทียบอย่าเทียบอย่าไปเทียบ
เอาเรื่องเอาอันนี้อันนี้นี้ก่อนอันนี้อันนี้นี้ก่อนแล้วก็มีนาคนที่เจ็ดนาแล้วก็มีไอซ์
อ่า อ๋อน้องไอซ์น้องอา
อ่าก็ประมาณเนี้ยประมาณแปดคน
อ่า
ได้
โอเคพี่ แล้วเขามากันยังไงเขาส่วนใหญ่เขาอยู่แถวนี้กันเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ทุกคนมันจะอยู่แถวนี้กันหมด
อ่า
ยกเว้นไอเอที่เพิ่งมาถูกไหมไอเอมันอยู่ไกลสุด
อ่า อ่าเอมเพื่อนผม
เอไกลสุดแล้วก็มีกีนี่ก็ก็อยู่ไกลสุดก็เพิ่งมาก็เป็นสมาชิกใหม่เออ
อืม มาจากมาจากไหนพี่ตอนที่ไปทิกกี้เนี่ยมาจากไหนตอนที่ไป
มาจากตอนแจกดอกไม้ตอนนั้นเขาเขาเพิ่งจะเริ่มโสดไง
อ๋อ อ่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มโสดด้วย
เออ เออเพิ่งเริ่มโสด
โอเคพี่เออพี่แล้วพวกเวลาเวลาเราทำอย่างเงี้ยเราไม่กลัวคนอื่นเขามองว่าแม่งเราสร้างภาพเหรอ
อ้าว
ซึ่งผมสังเกตหลายคนเขาก็มักจะมองเราอย่างนี้นะ เออว่าเราแม่งเฮี้ยว่างจัดสร้างภาพให้ขึ้นมาให้พวกเราดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือ ไม่ใช่แค่มึงได้ยินกูก็ได้ยิน เขาแบบเฮ้ยมึงสร้างภาพแบบกูก็
อ่า
กูว่าใครมันจะว่าอะไรก็ช่างมัน
อืม
หรือมึงแคร์ถ้ามึงจะทำความดีมึงแคร์ด้วยเหรอว่าใครจะว่ามึงสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพมึงแคร์ป่ะ
อืม
ฮะ มึงแคร์ไหม
ไม่แคร์พี่แต่
เออไม่แคร์มึงจะกลัวอะไรใครจะคิดอะไรก็ช่างมัน
อ่าความความคิดผมนะ
เออ
มันคือกิจกรรมสนุกสนุกเว้ยที่แม่งดีกว่าต้องมานั่งเล่นบาสมึงนั่งคุย Facebook เล่นเกมเล่นเกมออนไลน์คุยกับหญิงใน
เออใช่ เล่นเกม เออ
Facebook หรือว่า
เออ
มึงไปกินเหล้าเอาตังค์ไปกินเหล้าอย่างเงี้ยมึงเอาตังค์มาเสียให้แบบ
เออ ใช่เพราะว่า
อะไรพวกเนี้ย
อย่างทำกิจกรรมเมื่อวันวันวาเลนไทน์เนี่ย มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะ
อืม
ทั้งหมดค่าดอกมงดอกไม้ประมาณพันห้า
อ๋อ
ไม่เกินนี้
ค่าน้ำมันไงเว้ยพี่ค่าน้ำมัน
นับแล้ว
ค่าค่าไฟชาร์จแบตกล้องผมด้วย
เวอร์เกินเนี่ยประมาณพันห้า แล้วเนี่ยกิจกรรมที่จะเป็นโสดเลี้ยงน้องกิจกรรมโปรเจกต์ที่สองเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณเนี้ยพันพันห้าซึ่งถ้าเราไปกินข้าวไปเลี้ยงสาว ไปดูหนังไปกินเหล้าแม่งเยอะกว่านี้
อืม
เออประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อือฮึพี่อยากให้คนอื่นเข้ามาร่วมอะไรมั้งปะ
อยากดิ อยากดิเราก็ต้องอยากอยู่แล้วแต่นี้ เราก็จะไปหวังให้คนอื่นเข้ามาทำเหมือนเราไม่ได้อย่างเช่นแบบ
อืม
ทุกกิจกรรมอ่ะ กูก็ต้องไปทำตลอด หนีไว้ก่อน